อืม
เผลอไปยอดถึงแล้วนะยอดถึงแล้วนะเนี่ยก็เบิดแล้วเดี๋ยวก็เศร้าก่อน
มายิงตกยิงตก ยิงตกยิงตกกันนะ
เออ ก็เบิดแล้วไปเศร้าก่อนเหรอวะสิ
ตามที่หาแข่งนี้ การแข่งนี้
พี่บัว ไปเล่นน้ำผุดไอ้เพื่อนนะอันนี้ไม่
โอ้ยไม่เข้า
นี่แผ่นแรกก็ได้อะ ยังไม่เชื่อ
แล้วพี่ไหมลูก แล้วพี่นะ จะเหลือเท่านั้นบ่
คนว่านะครับ
ได้
ว่ามัน
เอาลุงขยับเข้ามาอีกนะ ไป
ไปเรื่อยๆ
เรื่องให้ที่นอนไหน
เมื่อคืนพี่ดำบอกตกแล้วตกแล้วเลยนี่งอแล้วงงเลย ป๊าด
โอ้ยตอนแรกเร่งส่งแล้ว
ผมอันนี้ขนาดผมดันขึ้นแล้วนะ
ตอน มือมันเชื่อมแล้ว
ตอนผมยิงเข้ามาใกล้แกขยับขึ้นไปหน่อย
เออ
เอาไปโกได้ไป
มองไม่รู้เรื่องนะแบบนี้ รู้ป่ะล่ะ ใช่ไหม เออพี่เล็งอะไรดี
ว่าไง
นี่เลี้ยงขอบเนี่ยนี่
เออเล่นขอบอยู่
แล้วขอบใช่ไหม หางแปรน่ะ แผ่นแรกตรงแผ่นสองก็ตรงหรอก
เอาเฉพาะหางแปรตัวนี้เนี่ยส่วนนี้ไปสุดไปที่ตรงนี้เนี่ย ตัวสุดท้ายเนี่ย
เมื่อมึงเอาบันไดออกได้ไหมปกติไหม
มันกำลังขึ้นไหม
ตัวนี้ไปเนี่ย ตัวนี้ได้ได้ เอารอนมันขึ้นไม่ได้
มาฝั่ง
นี่เหรอ
ดึงมันเมื่อดึงเขามาหาตัวของ
ไม่รอนแล้วตัวบน ตัวบนมาเข้ารอนแล้ว
อาจารย์ลุงดันออกไป แล้วยังตัว
ไม่ต้องเร่งตรงนั้นไม่ต้องเร่ง
ยัง
ข้างนั้นไม่ต้องเร่งเร่งข้างนี้ปลายตัวนี้
พี่คิดว่าไง สองคนนะโดนครับโดน
โอเคได้ ยิงเลย ในบ้านเรา มันไม่นานหรอกนะไม่เกิน ไม่เกินแผ่นที่3รู้เรื่อง
โอ้โหไหวไหมอ่ะ
โอ้ยมือไหม
เอาไป
โอ้
ไม่ต้องเอาขึ้นไปเดี๋ยวมัน
โอ้
ถุงมือไม่ใส่
มืออ่ะ
ย้อน
โอ้จะเป็นไล่พันดังดีเนาะ ดังอยู่บ้านมือต้องแดงต้องแดง นี่แล้วข่อยก็ปิดเสียงไว้แล้วข่อยดังอยู่ ไม่ได้พกความบุญแล้ว จะได้บอกไว้แล้ว ถ้าไม่ยังจะคุยข่อยยังไงต้องแบบเพื่อเวลาไปมือนึงมาเด้อ นะครับผมข่อยก็ เริ่มมุงหลังคาแล้วนะครับ วันนี้เริ่มมุงหลังคาแล้วโอ้ท้องฟ้าสวยเลย
อันนี้แผ่น หลังคาก็เป็นแผ่นเล็กนะคะไม่ยาว
โอ้
ไม่หนักเนาะ
นะครับอันนี้ก็กล้องบ่าวมืดนะครับ บ่าวมืด หลานลุงพล
เพื่อนกัน
อายุน้ำกัน มาแล้วแผ่นที่สอง
เดี๋ยวฟังก่อน อันนี้สอนมาขึ้นเปล่า
ทางนี้ลาทางนี้ลาลุง
ฮะ
มันค่อยมาเปลี่ยนสลับแผ่นสุดท้าย
โอ้มี
ปกติเขาก็ มุ่งสละเปลี่ยนแผ่นสุดท้าย
มาตรงนี้ใช่ไหม
นี่ โอ้
ถูกต้องแล้ว
หามืด
เออ ต้อง ระวังต้นพริกยางพาราด้วยเด้อ
<coughs> มันจะเก็บน้ำนะ
สองขึ้นแล้ว
มันจะเก็บน้ำนะ
จับ ลำบากมือลำบาก เดี๋ยวมันอยู่แถวนี้ มันเฉยภาพไหลลงไปใส่แล้ว
นาน
อ๋อใส่เลย มันก็เล้งแผ่นเดียวที่เล้งทุกแผ่นไปเลยนี่ มันต้นน่ะก็พอแล้วมันก็ต้นแล้วเนาะมันทุบแล้ว มันว่าถิ่มไปเป๊กตัวนี้
ฮะ
ชนะละ ตรงไปแล้วเนี่ย
บ้าน
ย่างหน่อยกะ น็อตตัวนึงอะดิ
รอ
ไม่ว่าจะมาช่วยนะ
รอ
ใช้กาแฟไม่ใช่เหรอ
กาแฟกินหมดแล้วก็เอา
คอลลาเจน
พี่ปูไม่ใช่พี่ปู อะไรนะที่มัน
ดีมาทอด
ก็ต้องบอก
เพราะว่ายกนั่งร้านไม่ค่อยดีกว่า
ยังหรอก
ยกนั่งร้านมา
ยังหรอก
รอนสุดท้ายดีกว่าไหม ยกมาเลยนั่งร้านอ่ะ นี่มันกลายเป็นเชื่อมเอากันยังไงไม่รู้อ่ะ
นั่งร้านเหรอ
นั่งร้านมาเหยียบเลยตัวได้เหรอ เอาที่จะล่าเลย ระวังเด้อเจ้าก็ได้บอก เป็นตาปับตาปับเลย ฝ่ามือแล้วมันยาก ย่านเลย ย่านยาก จับยากบ่จำเป็นบ่ต้องจับบ่ต้องคว้าเลย ได้ปะเดี๋ยวก็ดันนะ เอา เละ ปานอะไรยังมามือกับบ่มือได้นี่
ภารกิจ
บ่ต้องถอดออกเขาก็เบิ่งอยู่นี่แม่แนมในหน้าเบิ่งนี่แม่
แผ่นที่สองนะคะ แผ่นที่สองตามมา
เอาถุงมือมาใส่ได้ชิดนะ มันดำนี่แหล้วมันบ่ได้มักดำก็รอดนี่ถุงมือที่มันมือ เด็กของกู มือเอาอยู่ เอาวะ
มันบ่ถนัดบ่
ใส่ถุงมือเราเหรอ เอาวะ เอาวะ ดีแล้วเพราะเราซื้อมาเยอะอยู่
สองหน้าหลาน
นี่หน้าที่จัดมา
น้าบ่าวกับหลาน
ใส่ก็ยังดีได้คิดมือเลย มันห่อนเลยห่อนแห้งดีทำไมขามทางขวาเนี่ย
มันแดดฮ้อนค่ะ
ข้างขวา
ก็ให้เลือดนะ
ข้างขวาข้างขวาครับ
ข้างขวา ไปคลิปแล้วก็สิไปนอนสิไปเจ้าไม่นั่งหมอนกิว
ไผว่า
เจ้าหาหมอนกิวจะได้ไป
ไผว่า
เจ้าหาหมอนกิว
ไปทำกับข้าวรอช่าง
อ๋อจ้า
เสื้อบ่เสื้อเขาก็บ่หนึ่งเมื่อคืนนี่
เขาก็บ่หนึ่งมือขึ้นนี่เขาว่าไงเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ไปลูกว่าให้สิไปกล้องเขาน้อยขาแม่ได้บัดนี้
เอาใคร
อ้างแต่ก็เขา
เออ
เพิ่นว่าจังไดฮู้บ่เฮาโทรไปน่ะ
เมื่อคืนนี่นะเมื่อคืนนี่นะ
ย่าอาชีเป็นหยังเจ้าคือบ่อุ่นข้าวไว้ข่อยแน่
ว่าไง
เจ้าบ่กิน มันครบ10คลิปแล้วก็แล้วมาพักค่ะ
ฮะ แม่มันนี่ ครบเก็บครบแล้วบ่เห็นเอากินเลย โอ้ยเจ้ากระโพดโพดเด้อ
มันมีแม่น้ำนานจิตอัน เขาว่าน่ะมากินอยู่เฮิดประดามาย่างเขาว่าน่ะย่างย่างไหนเฮิดบ้านประดาจะนั่งกินทางหลัง
ย่างอยู่ตรงนี้
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
บ้าน ค่อยก็เลยบอกว่าเออถ้านั้นพากันกินแต่พุ่นทุกค่อยก็ขึ้นไปละไดค่อยว่าค่อยครบ10คลิปแล้ว
เอา
ค่อยก็เลย
ครบ 10 คลิปบ่เห็นเอากินเลย
ขึ้น เฮ็ดอยู่ป้าถามป้าสวนผักป้าสวนผักก็กินสองหนุ่มก็กินแล้วนึกว่าช่างจะมากินอันบรรยากาศนี่นี่สระน้ำนี่นะ คิดว่าจะกินข้าวริมน้ำสันดว่า ก็เลยขึ้นไป
ข่อยครบ10 คลิปแล้วก็เลยบ่มาติ
แมน
บ่มาถามซะไอ้สร้างเลยเขาจะกินอิหยังแน่
รถทัวร์หาใครจะลงน่าจะยัง
บ่ถามเลยเนาะป้าดาเอ็ดให้อยู่ก็ว่าบาปกัน
ปวดโพอีหลีเนาะ
ป้าดาก็ย่างหมูให้อยู่เด้
รถทัวร์ไปลงยังรถทัวร์น่ะ
อีหยัง
รถทัวร์ไปลงยัง
บ่หูจักรถทัวร์
บ่เหมือนวายเจ้า
ทัวร์หยังอีก
เหมือนวายเจ้า
มันว่าจังได
ไปเบิ่งในคลิปมันว่า
บ่ได้เบิ่ง
บ่เบิ่งได้เหรอ
บ่เบิ่ง
เออ
ใช้โทรศัพท์มัน
นี่ดี
เบิ่งให้มันในโป้ <laughs> อันนี้บ่ มาเบิ่งให้มันในโป้ ของเพื่อนน่ะ
ก็แฉเมื่อวานนี่ดิว่าเห็นบ่
เสียหยัง
ว่าก๋วยเตี๋ยว
เสียย่างก๋วยเตี๋ยวน่ะบ่
ตัวแม่ตัวทัวร์ลง
กะยามันแล้วเด้ๆบ่นั่นลุง
จ้าพูดเลย
นั่นเด้ลุงบอกแล้วแม่บ้านนี่ บอกแล้วแม่ร้านเจ้า
บอกยัง
บอกโตนั่นล่ะ
บอกยังล่ะ
เด้ถามลุงหัน
บ่หยัง
อ้าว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 
แม่ยังบ่เว้านะนี่
อืม
บ่เว้าจะขนาดไหน
สั่นเลยใช่ไหม
เก็บน็อตไอ้นั่นน่ะ น็อตตัวละ2 บาทได้น่ะ
บอก
เออ
ทำได้เร็วมาก ด้านล่างก็จะ
หนึ่ง
นี่สังกะสีให้
แผ่นที่สี่
ช่าง ขึ้นสองอยู่ล่างสอง
แล้วก็แผ่น ที่ห้า ที่เจ็ด ตามมา ที่หก ร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
ไปย่างหรือเปล่าฟัง
ข้างบนนะไก่ย่างเช้า
มองขึ้นไปแล้วบ่เห็นเฮาบักมืดเฮ้ย มืดกว่าเก่ามันใจสุดนี่แห้งมืด
ร้อนจริงๆนะน่าซักผ้าห่ม
เปลี่ยนลูกชายแน่เปล่านะ
มืด มืด
ก็เอาก็บอกกันไปหาอีกแล้วก๋วยเตี๋ยวนะ
เอาจะมาเขา
มันมืดกว่าเก่าเฮ้ยมันบ่ได้กินข้าวเช้าเพราะมันตื่นสาย
เอาหลาย
มันตื่นสายแล้วมันบ่ได้กินข้าวเช้า
เพื่อตัง ใคร สี่
อ๋อ มานั่งอยู่เนี่ย ไม่อยากนั่งร้านก่อน
เดี๋ยวแป๊บ
ถ้าบางนี้ขึ้น
ย้ายย้าย
เดี๋ยว
ย้ายก่อนดำ
เอาให้ง่ายเนาะ
คนเฝ้า คนเฝ้าก็เบิ่งฝ่าเบิ่งไฟให้เจ้าแยะ
มันบ่ได้เฝ้าเลยนี่เบื้องมือนี่เป็นหยังที่บ่เบื้อง เบื้องทางไหนนี่
โอ้ย
ยา
เฮ้ยเฝ้าอีกอ่ะ
ครับในบายนั่นนี่
ไปอยู่ปูนอยู่เฮือนเจ้าอยู่ห้องเจ้าบุญไป
แล้วก็บอกทุกอีกแล้ว
โอ้ย
เกรงใจพวกคุณกับแม่คำใสเนี่ย
โอเค
ข้าวออกรวงแล้วเหรอ
ต้องเก่งใจพ่อเพื่อนแม่เข้าใจอยู่เดี๋ยวไหนว่าไอ้ดำเนี่ย
เออออกแล้วมันเป็นข้าวดอ ข้าวดอข้าวกอ ข้าวเจ้าดอ
ใช่รับได้เสมอ
เดือน11ก็ได้เกี่ยวแล้วเนี่ย11ก็ได้เกี่ยวแล้วนั่นน่ะน้ำมันมีแมนเข้ามีแมนเข้างานมันเป็นข้าวดอมันก็เลยออก
นั่น
ย่า
มันระดับไหนนี่
หน้าเพิ่นยังอันเฮือนไผมีนาดำข้างหลังเกี่ยวเอง
โอ้ยบ่ยากบ่ยาก ไอ้ป้อยให้นกกินก่อนแล้วค่อยเกี่ยวก็ได้
ไม่ค่อยบ่มีนา
เออกระยาของผัดของมันไปแต่กระตอง
ไม่ค่อยมีแต่ปลาคอ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวลงด้วยหาตะปลาคอนล่ะ
ลงหาปลาขอนบ่
แล้วก็ให้เขาออกห่วงกับปลาคอนก็ตัวมันนี่
แม่น
ปิงทั้งหมดแต่บ่เจ้า
เออออก
ไว้ปิงกระซ้ำปิง ปิงมันหนีไปแล้วมันไหลไปน้ำน้ำมันแล้ว
บ่ได้ย่านแม่นบ่
เออย่าน
นึกว่าบ่ย่าน
ไปชิวายานปิง
เอาไปนึกว่าบ่ย่านปิงแม่นบ่
เออใครสิบ่ย่านปิงเจ้าก็บอกไป
โอ้
เจ้าไปตำไอ้กล้องลูกชายเจ้าเด้อย่าชีเอ้ย
โทรศัพท์ลูกชาย นั่นแหละก็ยังว่าอยู่
ให้เจ้าเด้
อย่าหาอย่าหาเรื่องมาหาก่อกวนเขา
เอา 30 40 นาทีเลยบ่ บ่ลูกชาย
ขึ้นมายิงกี่เปลี่ยนไปลงคลิปนี่
เออ
ลงบอกแม่ที่ลงให้
เออเอา
ยอดกฐินได้เท่าไหร่
เข้าหูอยู่
ยอดกฐินได้เท่าไหร่
ยอดกฐินได้เท่าไหร่
เออโอเค สุดยอด ซื้อคลิปเมื่อยอดกระถินได้เท่าไหร่
เออยอดกฐินได้เท่าไหร่
เราสิลงคลิปใหม่
ที่ลงให้
โดนไงก็พ่อแล้วตั้งเอา มีอยู่
<laughs>
บอก ที่นี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ลงให้มันละแม่ซิด กันลงมาเป็นได้ลงให้มันละแม่
ยอดกฐินได้เท่าไหร่เดียว
เออยอดกฐินได้เท่าไหร่ลงให้มันโลด
โอ โอเค
ไว้ไปคลิปปังได้ยอดกัน
นั่นแหละ
เออ